เรื่องวุ่นๆของโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งยังไม่จบนะครับ ล่าสุดนี้เตรียมจะย้ายการลงทะเบียนไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐ รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ สี่ กรกฎาคม หกแปด รัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬา คุณสรวงศ์เทียนทองบอกว่า เรื่องการลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่ง ได้สั่งการให้ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดำเนินการปิดระบบลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งชั่วคราวทั้งหมด ทั้งแอปพลิเคชัน Amazing Thailand และเว็บเที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม ในวันนี้ก่อนเที่ยงสำหรับการลงทะเบียนใหม่ เพื่อเร่งดำเนินการย้ายระบบหลังบ้านทั้งหมด ไปอยู่ที่แอปพลิเคชันทางรัฐทั้งหมดนะครับโดยจะดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อให้พี่น้องประชาชนมาลงทะเบียนอีกครั้ง ผ่านแอปทางรัฐ เนื่องจากได้รับการท้วงติงจากหน่วยงานต่างๆ เช่น ปปช.เนื่องจากการลงทะเบียนได้ตัดการยืนยันตัวตน ผ่านแอป ThaiD ออกไปก่อนเข้าลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่ง แล้วให้ไปลงตอนเช็คอินกับโรงแรมแทน จึงเกิดความกังวลว่าจะเกิดการทุจริตและการสวมสิทธิ์ และไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของขั้นตอนแต่แรกที่วางแผนเอาไว้คุณสรวงศ์ย้ำเลยนะครับ ได้สั่งการให้มีการปิดระบบการลงทะเบียนของททท.ไปก่อน ส่วนคนที่ลงทะเบียนแล้วล้านกว่าคนจะไม่ให้ได้รับผลกระทบ ยังสามารถจองโรงแรม แล้วก็สามารถเดินทางได้ตามปกติ แต่ขอให้มีการยืนยันตัวตนก่อนการจอง และไปแสดงตนที่โรงแรมผ่านแอปพลิเคชัน ThaiD อีกครั้ง เพื่อป้องกันปัญหาการทุจริต ทั้งนี้การย้ายระบบไปแอปทางรัฐ จะทำให้ระบบการยืนยันตัวตนดำเนินการได้ทันที เพราะเป็นระบบยืนยันตัวตนอยู่แล้วททท.จะย้ายระบบไปไว้ที่นี่ เพื่อต่อไปจะให้พี่น้องประชาชนที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง หกแปด เข้าแอปทางรัฐได้ โดยไม่ต้องโหลดแอปอื่นเพื่อยืนยันตัวตนอีกนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีคนลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งล้านสี่แสน คน มียอดจองโรงแรมและจ่ายเงิน สองหมื่น คน โดยกลุ่มนี้จะไม่ได้รับผลกระทบ รวมถึงคนที่เตรียมจะเดินทางท่องเที่ยวในวันนี้ จะยังคงเดินทางไปเช็คอินได้ตามเดิม โดยให้ยืนยันตัวตนผ่านแอป ThaiD เวลาไปเช็คอินที่โรงแรมด้วย ส่วนสิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลสนับสนุนก็ยังคงเหมือนเดิม ขณะที่การจองโรงแรมของประชาชนและผู้ประกอบการ เป็นการจองโดยตรงจากโรงแรมอยู่แล้ว ซึ่งที่จองและจ่ายเงินไปแล้ว ก็จะยังคงใช้งานได้ตามปกติ ด้านคุณฐปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการททท.ก็บอกนะครับ ขณะนี้จากการประเมินสถานการณ์ของเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง พบว่ายังมีความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงระบบบางส่วน ให้ตอบสนองการใช้งานของนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ และป้องกันความผิดพลาดที่อาจส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการท่องเที่ยว โดยททท.จึงขอประกาศปิดระบบการลงทะเบียนใหม่เป็นการชั่วคราว ตั้งแต่ สี่ กรกฎาคม หกแปด โดยเว็บเที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม ยังคงเปิดให้บริการผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์และจองโรงแรมแล้ว สามารถใช้งานระบบได้ตามปกติ โดยการเปิดรับลงทะเบียนใหม่จะประกาศให้ทราบโดยเร็วที่สุด นักท่องเที่ยวผู้ใช้สิทธิ์และชำระเงินแล้ว สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ตามปกติ ขอ